โอเค คลิปนี้ก็มาถึงตรง รัชดาลาดพร้าวจะเข้ารัชโยธินนะฮะ เส้นนี้ก็ถือเป็นเส้นที่จราจรคับคั่ง ไม่ว่ามาปีไหนก็แล้วแต่นะครับ คับคั่งตลอดนะเส้นนี้ นะ แล้วก็จะมีพวกคอนโดเยอะนะครับ โซนนี้ คอนโดเยอะมากนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าอุโมงค์เขาจะสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมทัด
เสร็จแล้วครับ
อุโมงค์นะอุโมงค์สร้างเสร็จเออ
เดี๋ยวจะลงอุโมงค์กัน
อุโมงค์สร้างเสร็จแล้ว
ขวามือนี่เป็นบริษัทที่ผลิตกระจก
อ๋อ
นิรภัยนะฮะ
อืม เนี่ย
กระจกรถมอรถทุกชนิด
คือเมื่อก่อนเนี่ย อ่า ถ้าผ่านมาแถวนี้รถจะติดมาก เพราะว่าเขายังสร้างถนนสร้างอุโมงค์ตรงนี้กันอยู่ ตอนนี้ก็อุโมงค์ก็เสร็จแล้ว เนี่ยเราก็ทะลุอุโมงค์ลงไป
ขวามือเป็นสำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์
อ่า เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
ครับ
คือ ถ่าย vlog นี่เราพูดถึงที่นั่นที่นี่นี่เราไม่มีสปอนเซอร์นะ
ก็ต้องการสปอนเซอร์อยู่เหมือนกันนะครับยินดีนะครับ <laughs> ยินดีนะครับผม
เออ ยินดีนะเผื่อ ไปให้เราไปถ่าย
ใช่
vlog นะ เฮ้ย อุโมงค์นี้ก็สวยดีนะเนี่ย
สวยครับ
ระบบแสงเขาก็ อ่า
ถือว่าสวยเลยครับเป็น
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งเวลา คำนวณ แสงสว่างในอุโมงค์เนี่ย เวลาเราขับรถลงอุโมงค์เนี่ยมันต้องมี
ใช่
มาตรฐานความสว่าง ที่เป็นมาตรฐานนะครับ ต่อสายตา ผู้ขับขี่จะได้ปลอดภัยนะครับ นี่นี่ก็เป็น สอดแทรกความรู้ด้านวิศวกรรมเข้าไปด้วยนะครับ เวลาเราออกแบบดีไซน์ระบบแสงสว่างในอุโมงค์อะไรพวกนี้นะ ก็ต้องมาดูค่าลักซ์ที่เรียกว่าค่าลักซ์ก็คือค่าความเข้มของแสงนะในการคำนวณ นะ ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะ ปะปนกันไปคลิปเราเนี่ย แต่แต่ ไอเรามันชอบแนววิชาการมากกว่า มันก็จะคุยแต่แนวเรื่องที่เป็น วิชาการ
ใช่ตอนนี้จะมาแบบ
เออ
สนุกสนุก
ได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย ตรงนี้ location ดีเหมือนกันนะ เออ เออ เนี่ย ตรงนี้ location ดีเหมือนกัน แถวศาลเนี่ย
โค้งสวยอ่ะ
อืม เนี่ย พอเราตรงไปเนี่ย มันจะมีสะพาน สะพานนี้ ก็ไปทะลุ อ่า เส้น รัชดา รัชดานี่ก็จะมีชื่อเสียง เกี่ยวกับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวของ
คนจีน
อ่า คนจีนนะครับ นะโดยเฉพาะแหล่ง
ตลาดรถไฟ
อ่า นะตลาดรถไฟใช่ไหม
ครับตลาดรถไฟครับตลาดรถไฟคนจีนจะมาเยอะมากเลย
อ่าใช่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  เออแล้วมันมันจะมีอีกที่หนึ่งไอ้ตรง สี่แยกรัชดามันจะมีอะไรนะ
นะครับ
โรงแรมนั้นอ่ะคนคนจีนชอบมาเที่ยวเยอะนะเนี่ยโรงแรมเนี้ยโรงแรมเนี้ยที่เราเห็นนะ
อ๋อนี่เป็นลุมพินีไนท์บาซ่า
เออนี่แหละลุมพินีไนท์นี่แหละ โรงแรมนี้คนจีนจะมาเยอะมาก
ครับ
เนี่ยโรงแรมขวามือเนี่ยนะครับโรงแรม ใช่ไหมแล้วก็จะมีตลาดนัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
อ่า ที่เคยเข้าไปเนี่ยมันจะมี ช็อปร้านค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าคนจีนนะฮะมา
ก็ถ้าไม่มีคนจีนก็
เดอะ
game over นะที่
นะ
นี่ครับผม
game over นะ ต้องอาศัยทัวร์จีนมาลง ส่วนมากทัวร์จีนมาลงเยอะ
ปิดเลยไหม
ทีนี้อ่าถ้าอ๋อตอนนี้เงียบนะ
เงียบนะ
อ่าเงียบทัวร์ไม่ลง
แทบแบบ
สวนลุมไนท์บาซ่านะโอเคสวนลุมไนท์บาซ่า
เสียชื่อไม่ปิดเลย
นะครับก็ เราก็จะแชร์อ่า
เป็นคลิปๆไป
นะ
ครับเป็นระยะระยะ
แชร์โน้ตฮาวแชร์ความรู้ไปบ้างนะในใน ในแต่ละเรื่องราวที่มันมีความ น่าสนใจนะครับ แต่ดูช่วงนี้มันก็เงียบเหงานะครับเพราะว่าไม่มีทัวร์จีนมาลงมันก็เงียบเหงานิดนึง